เปิดเรือนหอหลังงาม วาววา ณิชารีย์ วิวาห์แหวนจากนอกโลก ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร เพราะน้อยคนมากที่จะรู้ได้ว่า กว่าจะได้มาเป็นนางเอกระดับแนวหน้าของวงการไทยได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ วาววาณิชชาโชคประจักษ์ชัด มาเผยเรื่องราวชีวิตในมุมที่ไม่ค่อยมีใครได้รู้ ในรายการแฉ กว่าจะมีวันนี้ชีวิตเจอวิกฤตตั้งแต่วัยเด็ก เจ้าตัวถึงกับบอกว่าไม่คิดไม่ฝันจากเด็กจนๆจะได้เข้าวงการจนถึงทุกวันนี้ เจ้าตัวเผยตั้งแต่วัยเด็กอยู่กับคุณแม่ ส่วนคุณพ่อไปมีครอบครัวใหม่ แต่ยังดูแลจ่ายค่าเทอม แต่การกินการอยู่คุณแม่ดูแลหมด แม่เปิดร้านอาหารตามสั่งเล็กๆ ขณะแม่กำลังผัดข้าว ช่างกลเด็กช่างกลมีปัญหา มีปากเสียงกัน จนแม่โดนลูกหลง วาวายังเผยต่ออีกว่า ตอนนั้นไม่รู้เรื่องร้านเปิดดึกมากเราเข้านอนแล้ว คุณแม่ถูกลูกหลงที่ท้องไม่มีใครบอกเรา จนตอนเช้าไปโรงเรียนเราคิดว่าแม่อาจจะไปตลาดเช้า ตอนนั้นวาวาอายุสิบห้า ร้านอาหารมีรายได้วันต่อวัน แม่ต้องรักษาตัว หลังถูกลูกหลงทั้งบ้านเหลือเงินหลักร้อยบาท แม้ว่าที่บ้านจะไม่มีเงิน แต่คุณแม่จะหามาให้ได้ ลูกแต่ละคนเรียนสาธิต เรียนเทนนิส บัลเล่ต์ ว่ายน้ำ แพงแค่ไหนเขาก็เจียดมาให้ลูกได้ วาวาเคยเป็นเยาวชนทีมชาติกระโดดน้ำด้วย ตั้งแต่นั้นวาวาต้องทำงานเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่เด็ก พอเจอวิกฤตเลยไปเป็นครูสอนว่ายน้ำ ตอนอายุ สิบห้าสิบหก หาเงินจนตัวเปื่อย สอนวันหนึ่งแปดชั่วโมง ได้ชั่วโมงละสองร้อยบาท เราต้องทำให้ได้มากที่สุด น้องชายก็ต้องไปเป็นน็อกเกอร์เทนนิสหาเงินเหมือนกัน จนวาวาเข้าวงการก็เป็นอีกคนที่ส่งเสียน้องชายอีกสองคนเรียน ตระเวนแคสงานสี่ปีจนอายุสิบเก้า เราก็ไปสอนว่ายน้ำที่กกท ไปสยามก็ไม่เป็นไม่มีเงินด้วย ราเมงชามหนึ่งก็แพงมากไม่มีเงินซื้อกิน มีแมวมองเขาก็ไปเจอเราที่สระว่ายน้ำ แคสงานหกเดือนได้เงินหลักแสน จากความเชื่อว่าเราต้องทำให้ได้ ตอนนี้ได้โฆษณาหลายตัวรวมๆกัน เริ่มมีเงินก็ไปซื้อสูตรน้ำเต้าหู้มาทำเต้าหู้ใส่ขวดขาย ตั้งแต่ตอนนั้นยังไม่มี Facebook ไม่มี ไอ จี แล้วให้คุณแม่เป็นคนดูแล ขายมาตลอดจนถึงตอนนี้ เราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นกับเราอีก อย่างน้อยมีธุรกิจก็ยังดี ยอมรับตอนนั้นท้อมาก วันนี้เล่าไปยิ้มไป แต่วันนั้นนั่งน้ำตาไหลเหมือนละคร แต่ตอนนี้เองหลังจากที่ปัญหาชีวิตได้ผ่านพ้นไปแล้วนั้น เธอก็เจอฟ้าหลังฝนที่สดใสกว่าเดิม ชนิดที่ว่าเป็นเหมือนชีวิตใหม่ของเธอเลยก็ว่าได้ เพราะเธอเพิ่งจะเข้าพิธีมั่นกับแฟนหนุ่มต่างชาติไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนี้เอง ซึ่งแหวนที่ทำการมั่นนั้น เป็นแหวนที่สาววาวาเผยว่า เป็นหินอุกกาบาตจากนอกโลกอีกด้วย เรื่องว่าเล่นใหญ่มากๆ ขอแสดงความยินดีกับนางเอกสาวคนสวยด้วยนะคะ